ต้องเลขนี้เท่านั้น แม่ค้าลูกชิ้น ชาวชัยภูมิ เฮลั่น ถูกหวย สิบสอง ล้าน เผยที่มาเลขเด็ด วันที่ หนึ่ง มีนาคม หกสี่ นางสาวฉวีวรรณ อายุ สี่สิบสาม ปี ชาวตำบลบ้านค่าย อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ แม่ค้าลูกชิ้นทอดตลาดบ้านค่าย เดินทางเข้าพบพันตำรวจโทชัยพล เพื่อลงบันทึกประจำวัน หลังโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง โดยได้นำลอตเตอรี่หมายเลข แปด สาม ห้า ห้า สาม แปด งวดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกสี่ จำนวน สอง ใบ ได้รับเงินรางวัล สิบสอง ล้านบาท มาเป็นหลักฐานด้วยนางสาวฉวีวรรณเปิดเผยว่าสาเหตุที่ถูกรางวัลก็เพราะส่วนตัวชอบเลข สามแปด และอยากซื้อเลขนี้เท่านั้น เพื่อหวังพอได้ลุ้นรางวัลเลขท้าย ก่อนที่จะหาซื้อมาได้ ห้า ใบ หลังหวยออกก็เอามาตรวจพบว่ามี สอง ใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ซึ่งก็มีความหวังในใจมาตลอดว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะได้ทำบุญใหญ่ให้ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องและพอมีเงินทุนมาทำอาชีพที่คิดอยากจะสร้างห้องพักห้องเช่าให้คนมาเช่า เพราะตนก็มีอาชีพเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นอยู่ที่ตลาดบ้านค่ายมานานแล้ว และนึกในใจตลอดว่าถ้าถูกรางวัลมีเงินสมใจจะจัดงานทำบุญใหญ่ให้ปู่ย่าตายายต้นตระกูลกับเขาบ้าง จนมาถูกรางวัลสมใจในครั้งนี้ก็ได้ทำตามฝันที่ตัวเองคิดไว้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ